น้ำอ้อย เป็นกระป๋องนี้เหรอ แตงเมน้ำอ้อย
ก่อนนะคะ เป็นมีน้ำตาลอ้อย
อ๋อ เป็นกระป๋องเลย อืมน่าลองนะ อันนี้เก็บได้นานไหมคะ
อืม ไม่เสียเพียงแต่ว่าถ้าหลายวันคือห้าวันสิบวันเนี่ยอาจจะกลายเป็นเม็ดน้ำอ้อยเรื่อยๆมันจะนิ่มน้อยลงเนื้อนิ่มอ่ะมันจะเหนียวน้อยไม่เหมือนเท่าเดิม
อ๋อ เออเออน่าลองเนอะ
เอาไปชงกาแฟได้
อย่างนี้เอาไปทานยังไงอะคะ
ใช้ไทยไม้จุ่มลงไปเหมือนในรูปอะค่ะ แล้วก็ม้วนๆขึ้นมา ก็จะนุ่มๆ
ไปทานกับอะไร
อ๋อแล้วก็กินเลย เหมือนแตงเม
กินเลยเป็นทอฟฟี่
อ๋อมันตังเมธรรมดาตัง
อ๋อ
ใช่หรือว่าเราจะไปชงกาแฟทำอะไรก็ได้ค่ะ
เม
นี่เอากล่อง เออเออแปลกดีไม่เคยกิน
ก่อนนะคะ
แตงเมน้ำอ้อยหนึ่งถุง
พุทรากวน
เดี๋ยวเดี๋ยวเอานี้หนึ่งเท่าไหร่กระป๋องละสามสิบบาท
จ้ะ
เอากระป๋องหนึ่ง เดี๋ยวค่อยแกะ แกะดู
อย่างเดียวเหรอคะ มีหลายอย่างนะชิมได้นะคะผลไม้เชื่อม นี่ค่ะชิมได้ ตอนนี้พุทราหมด
แตงเมน้ำอ้อย
ตังเมน้ำอ้อย
ใช่ ที่บอกว่าอยู่ได้ประมาณสามสี่วัน แต่ถ้านานปุ๊บมันจะกลายเป็นเกล็ดน้ำอ้อย เนี่ย วิธีการกินก็จิ้มเข้าไปสุดกระป๋องเนี่ย แล้วก็ม้วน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 ขึ้นมาอย่างเงี้ย เคยลองไหมเคยลองไหม
ใจชิมได้ค่ะ ชิม
หวาน
แต่หอมจังเลยอ่ะ
ฮะ
หอม
อยากกินอะไรอ่ะ
หอมหวาน หอมหวานจิ้มเข้าไปสุดกระป๋อง อุ้ย แล้วเราก็ม้วนขึ้นมา
갑자기 내게 나타나준 너. 난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐어. 매번 야야야야야 불러 널 야야야야 내 맘을 고백하려고 타이밍만 보는 나 그런 나를 넌 보며 왜 그러?